วันนี้เป็นกุฏิของ พระศรีวลีศรีวลีเป็นผู้มี โชคลาภมหาลาภมาแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์ ท่านจะพาโยมได้ อธิษฐานจัดไป กุฏิพระศรีวลีนี่พังหลายรอบแล้ว อ่าร่ำรวยใครอยากได้
ราณีกาตา
อ้าวไปจัดไปอ่าขึ้นไปขึ้นไป อธิษฐานข้างบนอ่ากุฏิของพระศรีวลี ได้ขึ้นได้ไปไปขึ้นไม่ได้ เอาไปโยมตามอาจารย์ไป อ่ามีกุฏิผู้เลิศใน ในลาภสักการะ กุฏิพระศรีวลี เอาไปไป กุฏิพระศรีวลีลาภสักการะ อ่า อ่ากุฏิพระศรีวลี เป็นก็ได้
สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปว่าตามข้าพเจ้า
อ่า
เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเองพระมหา เจ้าวรมพยา ข้ามน้ำข้ามฟ้าข้ามทะเลมา สักการะบูชาณกุฏิหลวงพ่อพระศิวลี ด้วยอานุภาพ ของการบูชาสักการะในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า บริบูรณ์ไปด้วย มนุษย์สมบัติ โภคสมบัติ นิพพานสมบัติ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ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 อนุโมทามิ